สวัสดีครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับก็วันนี้เรากลับกันมาใน Devil May Cry อีกแล้วนะฮะ ก็ยังอยู่กับผม KunYUKI เช่นเดิม ก็จาก part ที่แล้วเนี่ย เอ่อเวอร์จิลก็กลับมาแล้วนะครับ วีก็กลับเข้าไปรวมกับร่างเดิมละ
You got some pretty big cojones for coming back.
นายนี่มันช่างกล้าจริงที่ยังกลับมา
Just don't know when to give up!
ไม่ไม่คิดจะยอมแพ้สินะ ไม่ได้นะสองคนนี้ต้องตีกันทุกภาค จะดีกันไม่ได้ฮะ
Get out of my way, Nero!
ถอยไปเนโร
Defeating you like this has no meaning.
จัดการนายตอนนี้ไปก็ไม่มีความหมายอะไร แมวหน้าเวอร์จิล
Heal your wounds, Dante.
ไปรักษาแผลมาก่อนดันเต้
Get strong. After that,
หลังจากนั้น
we'll settle the matter.
เดี๋ยวเราค่อยมาจัดการเรื่องของเรากัน
Thank you, Nero.
ขอบใจนะเนโร
Damn it.
บ้าเลย
If that's your brother,
นั่นพี่ ชายนายเหรอนะ
what happened to V?
แล้วเกิดอะไรขึ้นกับวีอะ
He returned
เขากลับไปแล้ว
to himself.
กลับไปหาตัวเองไง
Go home, Nero.
กลับบ้านไปเถอะเนโร
This doesn't concern you.
เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับนายละ
Like hell.
ได้ไงอะ
I lost my right arm because of him! This is not your fight.
ฉันเสียแขนไปเพราะเขา นี่ไม่ใช่ การต่อสู้ของนาย
I need to stop him, and that's all that matters.
ฉันต้องหยุดเขา ไม่ยังไงก็ตาม
I'm not gonna let you have all the fun, Dante! You don't get it.
ผมไม่ให้นายสนุกคนเดียวนะดันเต้นายไม่เข้าใจ
Let me guess. I'm dead weight? Well, you can shove it!
ฉันเป็นตัวถ่วงสินะ
What is it then?
ไม่ใช่เนโร
He's your father!
เขาเป็นพ่อแกเนโร
What?
อะไรนะ เวอร์จิเอ้ยไม่ใช่ ดันเต้ก็บอกความจริงไปเลยครับ
I had the feeling the first time I saw you, but I just wasn't sure.
ตอนแรกฉันก็คิดนะนะ แต่ว่าไม่แน่ใจ
And then I saw how the Yamato reacted.
แล้วฉันก็เห็นว่ายามาโตะน่ะ มันตอบสนองกับนายยังไง
And I was certain.
ฉันก็เลยแน่ใจ
He's your father.
เขาเป็นพ่อนายแน่ เมื่อกี้ผมจะพูดว่าดันเต้มารวมกับเวอร์จิลกลายเป็นอะไรนะ กลายเป็นเวอร์เด
Now he needs an ass kicking.
เวอร์เด
But I can't have you go kill your old man.
แต่ฉันคงให้นายไปฆ่าพ่อตัวเองไม่ได้หรอกนะ ดันเต้ก็บอกความจริงไปเลยนะฮะ
My father.
พ่ออย่างนั้นเหรอ ช็อกฮะ โดนพ่อตัดแขนไป พ่อชั่วด้วย
That day,
วัน นั้น
if our positions were switched,
ถ้าเกิดว่าเราสลับ ตำแหน่งกันแล้วก็
would our fates be different?
โชคชะตาของเราจะต่างกันไหม
Would I have your life
ฉันจะมีชีวิตแบบนาย
and you mine?
แล้วนายก็มีชีวิตแบบฉัน
Let's settle this.
มาตัดสินกัน
Dante.
ดันเต้ นั่งรอเลย
What? What's happening now?
Oh God,
เกิดอะไรขึ้น เนี่ย
I thought it was over.
This isn't good. We're gonna get dragged into this.
ไม่ดีแล้วต้องไปกันละ คัตซีมันนานอยู่ไงเนี่ย
Dante, what happened?
ดันเต้เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
My dumbass brother's back and I'm gonna rip him a new one.
Virgil's...
พี่ชายบ้างฉันกลับมา
How?
Dante!
แล้วอะ ฉัน เลยต้องไปจัดการ
You made it for Lady and she paid for it, so consider it a rental.
เขา
Hey, you can't just...
อืม
Okay, okay, we'll take care of that later. Right now, you three get the hell out of here. I'm gonna go take care of old douchebag.
อันนี้ตอนที่เราได้ double มานะ
Got a feeling this one's gonna be a doozy.
double คารีนาแอนเนี่ยได้มาจากตอนนี้ อืมสตาร์ทเลย โอเค ผมก็ไปเอ่อซ้อมมาบ้างแล้วนะครับ น่าจะพอดีขึ้นจาก part ที่แล้วอยู่นะ หวังว่าอย่างนั้นนะ
Never would have guessed you'd come back. Damn it, V. Was this your plan all along?
ไม่ เคยคิดเลยว่านายจะกลับมา เตรียมแผนของนายมาตลอดเลยเนี่ยวี ก็คงเป็นอย่างนั้นล่ะครับ จากการที่เอ่อเราเห็นวี เอ่อที่มันตอนอยู่กับเนโรนะ part ไหนไม่รู้ผมลืม ละ
Hey guys, where you been?
อ๋อแล้วพวก นายไปไหนมาเนี่ย
I thought you went back into Virgil.
หรือว่ากลับไปหาเวอร์จิล แล้วสิ
I gotta wish you did.
Oh, the wise guy Dante. We were spawned from Virgil's abominable thoughts. But you knew that already.
Come to think of it, I did know something was off. Just like with my old brother.
จริงๆแล้ว ฉันก็คิดว่ามีอะไรแปลกๆเหมือนกับพี่
Well, we're merely the discarded thoughts from when he was Nelo Angelo.
ชายของฉัน
No longer bound in his consciousness. We're here now to kill you of our own free will. Liberated!
เออไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าน่าจะ สื่อประมาณ
And kill you we shall, Dante.
ว่า ว่าเราจะฆ่านายดันเต้
Us, not Virgil.
พวกเรานะไม่ใช่เวอร์จิล เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง คือเมื่อกี้มันบอกว่าเป็นนีโรเองเจโลมันน่าจะสื่อประมาณว่าเออน่าจะเกิดมาจากตอนนั้นนะครับตอนภาคหนึ่งใช่ไหมที่เวอร์จิลมันเป็นนีโรเองเจโลไปอะ เออก็เดี๋ยวผมมาใส่ซับให้แล้วกันนะ พี่เอาเลยเหรอ
All right, let's get started. Come here and face me like a man, boy. Not I'm just kidding.
เฮ้ยออกกัน
Ah, reminiscence. Time long past.
ไปผิดอัน
Right where I... <laughs> What a man!
อย่างนี้เลย เอาไม่โดน
What?
ไม่โดนมันหลบพอดี โอเคไปละ
Give me some time out.
Great. Can't wait for the rematch.
เยี่ยมเลย รอรีแมทไม่ไหวแล้วเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวชาร์จ โอเคต้องไปตีนี่
Whoops. That doesn't sound good.
เออนั่นดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะนะ เดี๋ยวไปตีตัวนู้นก่อนนี่ อ่าผิดผิด ไอตัวนั้นไปไหนละ อย่างนี้เลยดีกว่า
Huh. Don't try that at home, kids.
เดี๋ยวต่อไปนี่น่าจะเป็นเจ้าเสือมาใช่ไหม ถ้าผมจำไม่ผิด อันนี้ก็เดี๋ยวจัดการพวก เหล่าสรรพสัตว์ของวีนะ เนี่ยมาละ เป็นลมก่อน ทันไหม โอ้ไม่น่าเลย เฮ้ยโดนเฮ้ยไม่โดนว่ะ มันหนีอ่ะ เฮ้ยหลบวันหลบวัน โอ้ มันตีเรากลางอากาศได้ ไปละ
Running away? Nah, didn't think so.
ออกไปไหนอะ ตายพอดี ไอ้พวกนี้มันไม่ตีเราหรอ มันหลบไปละ มามาแจกออฟไปเฉยบางตัวนี้ อ๋อ แล้วก็ตรงนี้สินะใช่ไหม อ้าว มันหล่นด้วยเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยว อย่างนี้ได้ป่าวะทันปะ ไม่รู้ทันปะมันวิ่งเข้ามาเราหาเราทันปะ
Get him, girl!
ไม่วิ่งเข้ามาวิ่งเข้ามาก็โดนอีกพี่
Lady never did this!
บอกเลยท่านี้ท่าหากินนะ ถ้ามันยิงระยะไกล ถ้ามอนไม่เข้ามาเรียบร้อย ไปไหนอะ ไปละ อ๋อ อันนี้นี่มากันสามตัวแล้วหรือยังเนี่ย ยังยัง เฮ้ยเดี๋ยวปิดท่า อุ้ย มองไม่เห็น หมดไปแล้ว
That couldn't stop you? Oh, you ain't so bad.
ไปกันละ
One more round. It's like I'm back on Malay Island.
เออ เมื่อกี้พูดถึงอะไรไม่รู้อะ น่าจะภาคอื่นครับ โอเค ตรงนี้ น่าจะ
They know they don't stand a chance.
พวกนั้นรู้ว่าคง ไม่มีโอกาส
Trying to atone for something?
พวกนั้นพยายามจะทำอะไรกัน น่าจะ น่าจะมากันสามตัวละตรงนี้ เดี๋ยวมีโกเลมตัวนึงฮะ เอา
Not the worst place to die. But death's not on my agenda.
เฮ้ย เดี๋ยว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 โอ้ย มันวุ่นวายขนาดนี้ เดี๋ยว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 จัดการเจ้านกก่อนดิโอ้ย
Outrun this!
โอ้ต้องไปตีกับโกเลมแล้วเราต้องไปตีโกเลมด้วยนะครับโอ้ย อย่างนี้ดีกว่าวะ นี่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 วุ่นวายเกินสามตัว หมดแล้วหมดละ ตัวนั้นมายัง ไอ้โกเลมมายัง อ๋อโอเคเรียบร้อยละ
Should have known better. You got a good heart, but
ก็น่าจะ รู้ดีนะ
you're about as sharp as a marble.
พวกนายก็
Perhaps.
ใจดีแต่ว่าพวก
But if you had even a little bit of trouble defeating us,
นายนั้นบางบอบบาง แต่ถ้าเกิดว่านายยังมีปัญหา
imagine what Vergil can do to you.
ในการจัดการพวกเราแล้วเวอร์ จิลล่ะนายจะทำยังไง
Go see for yourself.
นายไปดูเองแล้วกันดันเต้
Us. This is our final fight.
นี่คงเป็นการต่อสู้ครั้ง สุดท้ายของพวกเรา
And the end of Vergil's nightmare.
แล้วก็เป็นจุดจบของฝันร้ายของเวอร์จิล
Godspeed, Dante.
โชคดีดัน เต้
You'll need it.
นายต้องการมัน
Rest in peace, little chicken.
หลับไปสบายนะเจ้าไก่น้อย
It's been a bash.
สนุกมากเลย เดี๋ยว part หน้าเราต้องไปซัดกับเวอร์จิลแล้วฮะ ก็ไปแล้วครับ พวกนี้ก็คือ เป็นตัวตนที่เกิดมาจากฝันร้ายของเวอร์จิล ก็บอกเองตามนั้นนะครับ นี่ก็คือตัดมาที่ฝั่งเนโรนะ
Nero, jump in!
เนโรขึ้นมาเลย
Where's Dante?
He's got this!
แล้วดันเต้ไปไหนอะ
We gotta go now!
So this guy Virgil,
แล้วเวอร์จิลเนี่ยรู้จักเขา
you know him?
Vaguely, yes.
ไหม ก็ใช่
Dante said that guy's my father.
ดันเต้บอกว่าหมอนั่นเป็นพ่อฉัน
What the hell's going on, Trish?
มันเกิดอะไรขึ้นในชีวิต
His logic is sound. I had a hunch myself.
เขาก็ พูดมีเหตุผลอะ
This doesn't make any sense!
ฉันก็คิดอย่างนั้นเหมือนกัน
I know you hate Virgil, but you can't kill your own father!
ฉันรู้ว่านายเกลียดเวอร์จิล แต่นายจะไปฆ่าพ่อตัวเองไม่ได้
It's true.
เรื่องจริงนะ
You'd never recover from that.
นายจะไม่มีทาง หันหลังกลับมาได้อีก
You saved us. You should be proud.
นายผู้ร้าย พวกนายช่วยเรา
Now you can put all this behind you.
Nico, stop the car!
No chance!
นายควรจะภูมิใจนะ
After all this, are you insane?
เลดี้ก็ห้ามนะครับ
Fine. I'll go by myself.
ว่าไม่ควรจะไปทำอย่างนั้นนะ เพราะว่าเนดี้ก็เคยผ่านมาแล้ว ในภาคสามนะครับ ในเรื่องของเอ่อเรื่องพ่อเนี่ยแหละ อันนี้คือตัดตรงนี้เลยปะ โอเคตัดแล้วครับ เอ่อเป็นไงสไตลิส เอโอเคก็พอได้ครับ โอเคก็ถ้างั้นเดี๋ยว part นี้ผมขอพอเท่านี้ก่อนละกันนะฮะ ถ้าเกิดว่าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็จะได้พลาดคลิปต่อๆไปนะ เดี๋ยว part หน้านี่เดี๋ยวเราไปซัดกับเวอร์จิลละ เดี๋ยวผมต้องไปซ้อมมาซะก่อนเหมือนกัน ก็สำหรับคลิปนี้ bye bye แล้วเจอกัน